ถังโอทงรู้สึกตื่นเต้น รีบดูดซับมัน ข้าจะปกป้องเจ้าเอง พลังวิญญาณของเราฟื้นตัวเร็วมาก ในป่าแห่งนี้ไม่มีใครสามารถคุกคามเราได้นอกจากราชาตาปีศาจทรราช ดูดซับมัน บางทีเจ้าอาจเริ่มสัมผัสประตูสู่แกนวิญญาณที่ 3 ของเจ้า ตกลง หัวอยู่เฮาเห็นด้วย ก่อนที่เขาจะนั่งสมาธิบนพื้น ขณะที่เขากำลังดูดซับวงแหวนวิญญาณ แสงสีขาวก็ส่องประกายก่อนที่จักรพรรดินีหิมะจะคลานออกมา อยู่เฮาช้าก่อน จักรพรรดินีหิมะจริงจังมาก ในขณะที่เธอพูดกับหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮางงงวย ในขณะที่เขาถามว่า มีอะไรผิดปกติจักรพรรดินีหิมะ จักรพรรดินีหิมะขมวดคิ้วและตอบว่า ข้าเกรงว่าเจ้าจะประสบปัญหา หากพยายามดูดซับวงแหวนวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชในตอนนี้ อะไรนะ หัวหยงเฮารู้ว่าจักรพรรดินีหิมะจะไม่เตือนเขาโดยเปล่าประโยชน์ เขาไม่เคยดูดซับวงแหวนวิญญาณที่ทรงพลังเช่นนี้มาก่อน เขาหยุดทันทีและฟังคำอธิบายของเธอ จักรพรรดินีหิมะกล่าวว่า หากมนุษย์พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดนั้นไม่ให้พลังวิญญาณแก่เจ้า ก็ไม่น่าจะมีปัญหา การดูดซับวงแหวนวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราช จะทำให้การฝึกฝนของเจ้าดีขึ้นมากเท่านั้น แต่ทว่าสิ่งต่างๆ ในตอนนี้เจ้ามีพลังวิญญาณมากเกินไปในร่างกายของเจ้า แม้ว่าเจ้าจะเพิ่งใช้มันออกมาก แต่มันก็สามารถฟื้นตัวได้เร็วมาก เจ้าไม่สามารถสร้างแกนวิญญาณที่ 3 ได้ทันที เมื่อเจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชแล้ว เจ้าอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่พลังวิญญาณในร่างกายของเจ้ามากเกินไป ในที่สุดเจ้าจะไม่สามารถปลดปล่อยหรือดูดซับพลังวิญญาณได้ ชีวิตของเจ้าอาจตกอยู่ในอันตรายด้วยซ้ำ นี่เป็นปัญหาอย่างแท้จริง แต่ทว่าข้าไม่ได้นำเครื่องมือวิญญาณปิดผนึกวงแหวนวิญญาณมาด้วย มายูเฮาขมวดคิ้ว โชคดีที่เขาสามารถฆ่าราชาตาปีศาจทรราชได้ เนื่องจากภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณ หากเขาไม่ดูดซับวงแหวนวิญญาณ700,000 ปีนี้ มันก็จะสลายไปในไม่ช้า ทางอูถงยังย่นคิ้วของเธอและเธอรู้ว่าก่อนหน้านี้มันอันตรายแค่ไหน อันที่จริงทั้งเธอและหัวยูเฮาได้อนุรักษ์พลังบางอย่างไว้ หลังจากที่พวกเขากลายเป็นเทพธิดาแห่งแสง พวกเขาพร้อมที่จะหนีหัวยูเฮามีกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ระดับ9 3ลูก ไม่ว่าราชาตาปีศาจทรราชจะแข็งแกร่งแค่ไหน พวกมันก็ยังเพียงพอที่จะช่วยให้พวกเขาหนีไปได้ ตอนนี้พวกเขาทำงานหนักเพื่อฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้ พวกเขาทนไม่ได้ที่จะสละวงแหวนวิญญาณของพวกเขา กระดูกวิญญาณยังดีอยู่ มันยังสามารถดูดซับได้ในภายหลัง แต่แล้ววงแหวนวิญญาณล่ะ แต่ทว่าหัวหลิวเฮาก็ไม่สามารถเสี่ยงได้เช่นกัน ไม่มีใครรู้ว่าพลังนั้นบรรจุอยู่ภายในวงแหวนวิญญาณ700,000 ปีมากแค่ไหน มันเป็นความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ที่สามารถช่วยแม้แต่อัครพรหมยุทธ์ให้พัฒนาต่อไปได้ หากมีอะไรผิดพลาดก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ ไม่ต้องห่วงเจ้ายังมีค่าอยู่ เสียงอันไพเราะปรากฏขึ้นตามนี้ แสงสีทองส่องประกาย และมีคนอีกคนปรากฏขึ้นข้างหัวอยู่เฮา มันคือหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหา ซึ่งเขาไม่ได้เห็นมาเป็นเวลานานหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาดูยินดีเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้ เขาวางมือไว้บนด้านหลังราวกับว่าเขาพอใจมาก พี่นิมิตเวหาท่านมีแผนไหมหัวอยู่เฮารู้สึกประหลาดใจอย่างมากเมื่อเขามองไปที่หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหามีความยินดีในขณะที่เขาพูดว่า ข้าต่อสู้ไม่เก่ง แต่ข้าเก่งมากในการเก็บพลังงาน อย่าลืมว่าข้าเป็นสัตว์วิญญาณล้านปี ข้าค่อยๆโอนพลังทางจิตวิญญาณของข้าไปยังเจ้า แต่ข้ายังคงมีความแข็งแกร่งของตัวเอง ข้าฝึกฝนมานับล้านปีแล้ว และพลังทางจิตวิญญาณคือความเชี่ยวชาญของข้า ไม่ต้องกังวล และเพียงแค่ดูดซับวงแหวนวิญญาณนี้ ข้าจะช่วยเจ้าเก็บพลังวิญญาณที่เหลืออยู่ เมื่อเจ้าสามารถดูดซับได้ ข้าจะหลอมรวมความแข็งแกร่งที่เพิ่งค้นพบนี้เข้ากับร่างกายของเจ้า ดีไหม ข้ายังคงเป็นที่เก็บพลังงานของเจ้าได้ ฮวายูเฮ่าดวงตาสดใส ถังอู่ถงก็ยินดีเช่นกันใช่ หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาเป็นสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณล้านปี โดยไม่สนใจความสามารถในการต่อสู้ของเขาจริงๆแล้ว เขาเก็บพลังงานได้ดีมาก เขาได้ย้ายต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของเขาไปยังฮัวโยเฮาด้วยปริมาณพลังงานที่เขาปลดปล่อยออกมา มันน่าจะดีสำหรับเขาที่จะเก็บการฝึกฝน700,000ปีของราชาตาปีศาจทรราช ยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นเพียงวงแหวนวิญญาณของเขาเท่านั้น มันไม่ใช่พลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่ราชาตาปีศาจทรราชครอบครอง จักรพรรดินีหิมะขมวดคิ้วและถามว่า นิมิตเวหาเจ้ามั่นใจจริงหรือ พลังทางจิตวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชนั้นแตกต่างจากของเจ้า ของเขาโดดเด่นกว่ามาก เจ้าต้องระมัดระวังมิฉะนั้น ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหากรอบตาและพูดว่า เจ้าไม่มั่นใจข้าขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นเพียงวงแหวนวิญญาณไม่ต้องกังวล ข้ารับมันได้มาเถอะ มีอะไรให้ลังเล อยู่เฮาหลอมรวมอย่างรวดเร็วกับวงแหวนวิญญาณนี้ หากเจ้าได้รับทักษะวิญญาณแสงอากาศของเขา เจ้าจะโชคดีมาก ความเข้าใจของเจ้าเกี่ยวกับพลังอวกาศจะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง เจ้าอาจเข้าใจถึงความลึกซึ้งของเขตแดนเวลา ฮวายูเฮาไว้วางใจหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาอย่างเต็มที่ หากปราศจากการผสมผสานของเขาแล้ว เขาก็คงไม่มาถึงที่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เขานั่งลงโดยไม่ลังเล โดยใช้พลังทางจิตวิญญาณของเขาเป็นแนวทาง เขาเริ่มหลอมรวมกับวงแหวนวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชสำหรับกระดูกวิญญาณดวงตาถังอู่โถงเก็บมันไว้ มันไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะหลอมรวมกับมันในตอนนี้ เขาควรพิจารณาเฉพาะตอนที่เขาเตรียมสร้างแกนวิญญาณที่3ของเขาเท่านั้น ร่างกายของหัวอยู่เฮาสั่นสะเทือนอย่างมาก เมื่อวงแหวนวิญญาณสีแดงเข้มถูกดูดซับเข้าสู่ร่างกายของเขา เขาสัมผัสได้ถึงรัศมีทางจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งแข็งแกร่ง มีอำนาจเหนือกว่า และเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและเจตนาทำลายล้างที่รุมล้อมทะเลจิตวิญญาณของเขา มันพุ่งพล่านและกำลังจะฉีกทะเลจิตวิญญาณของเขาออกจากกัน แต่ทว่าหัวอยู่เฮาไม่ได้ถูกรังแกง่ายๆ แกนวิญญาณของเขาเริ่มหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว พลังทางจิตวิญญาณของเขาซึ่งมีคุณลักษณะบางอย่างของธาตุน้ำแข็งขั้นสูง ได้ค่อยๆแช่แข็งรัศมีทางจิตวิญญาณนี้ ก่อนที่จะทำลายมันลงอย่างช้าๆ มันชำระล้างพลังทางจิตวิญญาณใหม่เพื่อให้สามารถหลอมรวมกับร่างกายของหัวอยู่เฮา พลังของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาถูกแสดงให้เห็นในครั้งต่อไป เช่นเดียวกับที่เขาได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ เขาได้กลืนกินพลังจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายของเขาก่อนที่จะผนึกมัน ด้วยความช่วยเหลือของเขาการดูดซับของหัวอยู่เฮาดำเนินไปอย่างราบรื่น ต้องบอกว่าพลังทางจิตวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชนั้นยิ่งใหญ่และมีอำนาจเหนือกว่า เขาเป็นสัตว์วิญญาณ700,000ปีอย่างแท้จริง เพียงแค่แก่นแท้ที่อยู่ภายในวงแหวนวิญญาณของเขา ก็เพียงพอที่จะเติมเต็มพลังจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาได้อย่างสมบูรณ์ ในตอนเริ่มต้น เขายังคงสามารถกรองพลังวิญญาณได้ แต่หลังจากช่วงหนึ่ง เขาไม่สามารถทำได้อีกต่อไป นั่นเป็นเพราะเขาไม่มีเวลาแล้ว ทุกวินาทีที่ผ่านไป พลังวิญญาณจำนวนมากจะถูกปลดปล่อยออกจากวงแหวนวิญญาณและหลอมรวมกับทะเลจิตวิญญาณของเขา หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาก็แข็งแกร่งเช่นกันในขณะนั้น เขาได้ดูดซับพลังทางจิตวิญญาณทั้งหมดนั้น โดยไม่ลังเลใดๆ เขาไม่แม้แต่จะปล่อยพลังวิญญาณที่ต่อต้านเขา เขาเปิดเผยรูปแบบเดิมของเขาในทะเลจิตวิญญาณของหัวโยเฮา รูปแบบแสงสีทองที่หายไปจากร่างกายของเขาได้รับการฟื้นฟูอย่างช้าๆ มันเป็นเพียงลวดลายสีแดงเลือดกับลวดลายแสงสีทอง มันเป็นการสำแดงของพลังวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์ถึงกระนั้น เขาก็ยังช่วยหัวโยเฮา มันเป็นประโยชน์อย่างมาก ปิยาก็ปรากฏตัวเหนือทะเลจิตวิญญาณของหัวโยเฮา แม้ว่าเธอจะไม่สามารถกลืนกินพลังวิญญาณเหมือนหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาได้ แต่เธอก็ยังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกรองพลังวิญญาณบางส่วนให้เขา เธอขจัดรัศมีที่โหดร้ายและรุนแรงบางส่วน ด้วยวิธีนี้มันง่ายกว่ามากสำหรับหัวโยเฮาที่จะหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขา ในทวีปนี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่กล้าพอที่จะหลอมรวมกับจิตวิญญาณทั้งหกยิ่งกว่านั้น ทุกคนภักดีต่อเขามาก ตอนนี้ไม่มีความขัดแย้งระหว่างเขากับจิตวิญญาณของเขาอีกต่อไป พวกเขาจะไม่ยุ่งเขาเช่นกันนอกจากวางใจในตัวเขาแล้ว พวกเขายังเห็นความหวังในตัวเขา การเผชิญหน้าของหัวโยเฮากับเทพเจ้าแห่งอารมณ์และการยอมรับในภายหลังนั้นมากเกินไปสำหรับจิตวิญญาณทั้งหกนี้แม้ว่าพวกเขาจะมีเป้าหมายเดียวกัน แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีความหวังมากเกินไป เมื่อต้องขึ้นสู่แดนเทพ พวกเขาแค่รู้สึกโชคดีที่ตัดสินใจเลือกตอนนั้น หลังจากสัมผัสได้ถึงรัศมีแห่งพระเจ้าอย่างแท้จริง และหลังจากตระหนักว่าแดนเทพปฏิบัติต่อสัตว์วิญญาณอย่างไร โดยการติดตามหัวโยเฮาพวกเขาสามารถออกจากโลกนี้และเข้าสู่อาณาจักรนั้นได้รับชีวิตใหม่ มีอะไรจะบ่นเกี่ยวกับมันอีก พวกเขาจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยหัวโยเฮาด้วยความหวังว่า พวกเขาจะได้ชีวิตใหม่ในอาณาจักรนั้นใช้เวลา3วัน3คืนก่อนที่หัวโยเฮาจะดูดซับวงแหวนวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชเข้ากับร่างกายของเขา มันยังไม่สมบูรณ์ นี่เป็นเพราะรูปแบบแสงสีทองของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาได้เตรียมร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ นี่คือเหตุผลที่หัวโยเฮายังคงต้องทนทุกข์ทรมานจากพลังวิญญาณที่โหดร้าย สิ่งนี้ทำให้ทะเลจิตวิญญาณของเขาไม่สงบสุขมากราวกับพายุสามารถแตกหน่อได้ทุกเมื่อ ตอนนี้การฝึกฝนของหัวโยเฮามันเป็นระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เขายังเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่มีวิญญาณยุทธคู่ ตอนนี้เขาเป็นเหมือนลูกยาง เขาเต็มไปด้วยอากาศ และทำได้ดีที่สุดเพียงเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองระเบิด หากเกิดข้อผิดพลาดขึ้น มีแนวโน้มว่าเขาจะประสบปัญหา อยู่เฮาทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้คือการหาที่ให้เจ้าและอู่ทงฝึกฝนอย่างเงียบๆ มันอาจจะใช้เวลานานกว่าที่ร่างกายของเจ้าจะดูดซับพลังงานได้มาก หากเจ้าทำเช่นนั้น แต่ทว่ามันเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดนอกจากนี้ เจ้าทั้งคู่มีศักยภาพที่จะเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด จักรพรรดินีหิมะเสนอ ในขณะที่หัวอยู่เฮาแข็งแกร่งมากในตอนนี้ มันก็เป็นอันตรายมากสำหรับเขาเช่นกัน ถ้าเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งและใช้พลังของเขามากเกินไป เขาอาจสูญเสียการควบคุมพลังงานที่เขายังไม่ได้หลอมรวม เขาจะต้องเผชิญกับอันตรายถึงตายหากสิ่งนั้นเกิดขึ้น สาเหตุที่เขาไม่สามารถดูดซับพลังงานทั้งหมดนั้นได้ ก็เพราะว่าร่างกายของเขายังไม่ได้รับการปรับตัวเพียงพอที่จะทำเช่นนั้น ถ้าเขาต้องการที่จะสามารถจัดการกับมันได้ เขาต้องฝึกฝนให้มากขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าว่าหัวเดียวเฮาสามารถหาสถานที่ฝึกฝนได้จริงหรือคำตอบคือไม่ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องจัดการในเมืองรุ่งเรืองหัวยูเฮาทำการประมาณคร่าวๆถ้าเขาต้องการดูดซับพลังงานในร่างกายของเขาจนหมด และก้าวไปสู่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดร่วมกับทางอู่ถง เขาต้องใช้เวลาอย่างน้อย3 ปี หลังจากที่พวกเขากลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ความสามารถของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นเร็วเกินไป ทำให้รากฐานของพวกเขาไม่มั่นคงเล็กน้อยด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงไม่สามารถพัฒนาได้อีกในระยะสั้น พวกเขาจะเสี่ยงต่อการคลั่ง แต่ทว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจเกิดขึ้นใน3ปี อย่างน้อยตอนนี้พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าสู่การฝึกฝนแบบปิดได้ ก่อนอื่น พวกเขาต้องจัดการกับปัญหาในเมืองรุ่งเรือง นั่นคือการฆ่าซูเทียนหลัน และทำให้จูจือปฏิบัติตามสัญญา10ปีของเธอ พวกเขาจึงจะสามารถนำตัวเองมาฝึกฝนและฝ่าฟันไปได้ หลังจากฟังความคิดของจักรพรรดินีหิมะแล้วหมอยงเฮาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าถังอูถง ไปกันเถอะ กลับไปที่เมืองรุ่งเรืองกัน เขาติดต่อกับถังอูถงทางกระแสจิต เธอเข้าใจความกังวลของเขาเป็นอย่างดี เธอพยักหน้าโดยไม่ลังเล ในเวลานั้นเธอต้องสนับสนุนผู้ชายของเธอนอกจากสิ่งต่างๆ จะต้องถูกตัดสินที่จักรวรรดิตะวันจันทราหากไม่มีโบสถ์ธาตุวิญญาณบริสุทธิ์จักรวรรดิตะวันจันทราจะสามารถสะสมพลังได้มากพอที่จะโจมตีในเวลาน้อยกว่า1ปีครั้งนี้ พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะรวมทั่วทั้งทวีปเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด คือการปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้กับตูจือ ด้วยวิธีนี้ทั้งสองอาณาจักรจะได้รับพื้นที่หายใจมอยงเฮารู้ว่าเขาสามารถหยุดจักรวรรดิตะวันจันทราได้ในระยะสั้น แต่เขาไม่สามารถยับยั้งพวกเขาได้ตลอดไป ท้ายที่สุดเขาต้องท้าทายตี้เถียน ในขณะที่เขากลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด และยอมรับที่นั่งของพระเจ้า ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเขาไม่รู้ อนาคตไม่เป็นที่รู้จักแต่ทว่าสถานการณ์ในทวีปได้เปลี่ยนไปแล้ว การถือกำเนิดของเทคโนโลยีนั้นทำให้ทางทวีปอยู่ภายใต้การควบคุมของเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณสิ่งนี้จะกลับไม่ได้ หลังจากที่จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ถูกรุกราน มีการประท้วงมากมายในตอนเริ่มต้น แต่ทว่าในขณะที่เทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณค่อยๆคืบคลานเข้ามาในชีวิตของผู้คน การประท้วงก็เริ่มรุนแรงน้อยลง ประชาชนทั่วไปมีความต้องการที่เรียบง่ายตราบเท่าที่พวกเขาสามารถอยู่อย่างสงบสุข มีอาหารเพียงพอและอบอุ่นได้ พวกเขาก็พอใจยิ่งกว่านั้น เทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณยังอำนวยความสะดวกให้พวกเขามากมาย เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็ค่อยๆชินกับมัน พวกเขายังลืมสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะย้อนกลับการครอบงำทวีปของจักรวรรดิตะวันจันทราแต่ทว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมอยูเฮาต้องทำให้ได้ เนื่องจากเขามาจากจักรวรรดิชิงหลัว และเขาต้องทำสิ่งนี้ให้กับโรงเรียนสื่อไรเคอร์ด้วย เมื่อมองจากระยะไกล เมืองรุ่งเรืองเป็นเหมือนสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ มีเพียงพระราชวังเท่านั้น ที่ดูเหมือนจะไม่ลงรอยกันเล็กน้อย ผ่านไป2-3วัน แต่พระราชวังยังคงได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา การฟื้นฟูถูกผูกไว้เพื่อเริ่มต้นใหม่ในไม่ช้า ด้วยอำนาจของจักรวรรดิตะวันจันทราพระราชวังใหม่จะถูกสร้างขึ้นใหม่ภายในเวลาไม่ถึง2ปี มันจะยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนในขณะที่แน่นอนว่ามันจะป้องกันเสียงได้มากกว่า นี่คือจุดแข็งของเทคโนโลยี ไม่มีใครสามารถหยุดความก้าวหน้าของเทคโนโลยีได้ ในขณะที่เทคโนโลยียังคงพัฒนาต่อไป ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมก็กำลังพัฒนา สิ่งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อสถานการณ์ในทวีปมาอยู่เฮาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างหนัก เมื่อเขามองไปในทิศทางของจักรวรรดิตะวันจันทราทางอู่ทงจับมือของเขาและพูดว่ามีอะไรผิดปกติ เราควรจะสามารถโน้มน้าวการดำเนินการในทางทวีปด้วยความสามารถในปัจจุบันของเรา ตราบใดที่เจ้าดุร้ายมากพอ เราสามารถฆ่าจูจือได้ หลังจากที่เราฆ่าสู่เทียนหลัน จะเกิดความโกลาหลภายในจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างแน่นอน เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น พวกเขาอาจจะใช้ลง ไม่ว่าใครจะขึ้นครองบัลลังก์เราจะฆ่าเขาและเปลี่ยนจักรวรรดิตะวันจันทราให้ยุ่งเหยิงไปหมด วันหนึ่งจักรวรรดิชิงหลัวและจักรวรรดิโต้หลิงจะตามทัน เราแค่ต้องปกป้องทวีปและหยุดจักรวรรดิตะวันจันทราจากการครอบครองทวีป วันยูห้าวส่ายหัวและพูดว่า ถ้าทุกอย่างง่ายอย่างที่คิดมันจะดีมาก น่าเสียดายที่โลกไม่เป็นแบบนี้ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตามจินตนาการของเราได้ ถ้าเราฆ่าสู่เทียนหลานจะเกิดความโกลาหลภายในจักรวรรดิตะวันจันทราแต่ทว่าตูจือยังคงอยู่ใกล้ๆด้วยพลังและอิทธิพลของเธอในกองทัพ เธอจะสามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้ อย่างน้อยก็จะไม่วุ่นวายเกินไปในจักรวรรดิตะวันจันทราแต่ทว่าหากเราฆ่าเธอ จักรวรรดิตะวันจันทราทั้งหมดจะตกอยู่ในความโกลาหลจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นทรงพลังเกินไป หากเจ้าปล่อยให้กองทหารวิศวกรวิญญาณเหล่านั้น ต่อสู้กับจักรวรรดิชิงหลัวหรือจักรวรรดิโต้หลิง พวกเขาจะอยู่ยงคงกระพัน เมื่อพวกเขาไม่ถูกควบคุมอีกต่อไปและก่อจลาจลทั้งทวีปจะได้รับผลกระทบ วิศวกรวิญญาณจะทำลายชีวิตนับไม่ถ้วน เหตุผลที่ข้าอดทนกับจูจือ ก็เพราะเธอไม่ได้ต่อสู้เพื่อเห็นแก่การฆ่า เป็นแต่จะเป็นสงคราม เธอสามารถยับยั้งผู้ใต้บังคับบัญชาได้เสมอ ทุกการต่อสู้ได้รับการตัดสินในขณะที่ลดการบาดเจ็บล้มตาย หากทวีปเป็นอันดับหนึ่งอันเดียวกัน เนื่องจากเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณจริงๆแล้ว จูจือเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการปกครองทั้งทวีป ในสิ่งนี้ สิ่งใดก็ตามที่อยู่ด้วยกันนานเกินไปก็จะแยกจากกัน และสิ่งใดที่แยกจากกันมานานเกินไปก็จะมารวมตัวกัน จักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิจิงหลัวได้ปกครองทวีปนี้มาหลายพันปีแล้ว และพวกเขาก็มีความขัดแย้งมาหลายพันปีเช่นกัน เมื่อพวกเขาทำลายสำนักวิญญาณยุทธหลายคนคิดว่าทวีปนี้จะเข้าสู่ยุคแห่งสันติภาพ แต่ทว่ามันใช้เวลานานเท่าใด ใช้เวลานานเท่าใดสำหรับจักรวรรดิเทียนโตและแยกออกเป็นจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์และจักรวรรดิโต้หลิง ความขัดแย้งไม่เคยหยุดนิ่ง ด้วยเหตุนี้จึงมีอาณาจักรมากมายบางที อาณาจักรที่รวมกันเป็นหนึ่งอาจเป็นสิ่งที่ดีสำหรับอนาคตของทวีปโต้หลัว อย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ดีในระยะสั้น อังโอทงประหลาดใจ เมื่อมองไปที่หัวหนิวเฮาเธอถามว่า เจ้าสนับสนุนให้จักรวรรดิตะวันจันทราปกครองทางทวีปหรือไม่หัวหยูเฮาส่ายหัวและพูดว่าไม่แน่นอน ที่ข้าพูดทั้งหมดนี้ เพราะข้าไม่ต้องการเห็นทวีปที่วุ่นวาย เราแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว แต่เราไม่สามารถมีอิทธิพลต่อทางทวีปได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนทางทวีปให้เป็นสนามรบเพียงเพราะสิ่งที่เราต้องการเห็น นอกจากนี้เราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเย่ซีซุย และผู้อาวุโสหลงพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดไม่สามารถอยู่ยงคงกระพันได้อีกต่อไป เมื่อเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณพัฒนาขึ้น ในอนาคตจักรวรรดิตะวันจันทราอาจมีวิธีกำจัดกับพวกเราจริงๆ นี่คือเหตุผลที่เราสามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งของเรา ในการมีอิทธิพลต่อทวีป แต่ทว่าเราต้องรู้ขีดจำกัดของเรา เมื่อเทียบกับการพูดแล้วพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมักจะมีความสำคัญมากกว่าเมื่อพูดถึงจุดยืน ตกลงทางอู่ทงถอนหายใจเบาๆ อันที่จริงตอนนี้ข้าแค่หวังว่าเราจะอยู่ห่างจากความขัดแย้งเหล่านั้นให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราผ่านอะไรมามากมายเกินไป ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาข้าเหนื่อยมากแล้ว หลังจากที่เราทำสัญญา10 ปีกับตูจือ เราจะดำเนินการฝึกฝนแบบปิดประตูของเรา เราจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นและกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก่อน หลังจากเวลาผ่านไป10 ปี เราจะทำให้ดีที่สุดมาดูห้าวยิ้มและกอดเอวบางของเธอ เธอเข้ามาในอ้อมกอดของเขา บางสิ่งไม่อาจต้านทานได้เช่น ความจำเป็นที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ใครจะพูดได้ว่าทวีปจะเป็นอย่างไรในอนาคต เมื่อหมื่นปีที่แล้ว ใครจะคาดหวังว่าวิญญาจารย์จะถูกแทนที่โดยวิศวกรวิญญาณอย่างช้าๆ เมื่อสำนักวิญญาณยุทธปกครองทั้งทวีป เครื่องมือวิญญาณทำให้วิญญาจารย์ไร้ประโยชน์หรือไม่ กองทหารวิญญาจารย์ไม่สามารถทำอะไรกับกองทัพวิศวกรวิญญาณได้ ไม่น่าเชื่อหวงหยูเฮ่ายังคงจดจ่ออยู่กับการค้นหาจูจือขณะที่เขาพูด พระราชวังจักรพรรดิตะวันจันทราถูกทำลายไปแล้ว แต่ทว่าราชวงศ์ของจักรวรรดิตะวันจันทรายังคงอยู่ในเมืองรุ่งเรือง อาคารสองสามหลังใกล้กับพระราชวังถูกจัดเตรียมและมีทหารคุ้มกันอย่างแน่นหนาหวงหยูเฮ่าค้นพบกองทหารวิศวกรวิญญาณสองสามกอง โดยใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา มีแม้กระทั่งการสร้างรูปแบบเครื่องมือวิญญาณที่สมบูรณ์ เครื่องมือวิญญาณการสอดแนมเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นกว่าเดิมแม้ว่าซูเทียนหลานต้องการเข้าห้องน้ำเขาอาจจะยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้ ไม่มีใครสามารถหลบหนีพวกมันได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในอาคารไหน อาคารเหล่านี้ไม่สูงหรือใหญ่มาก อาคารรอบวังไม่ได้รับอนุญาตให้สูงเกินไป นี่เป็นข้อกำหนด ราชวังก็ไม่ได้สูงมากนัก นี่เป็นเพราะอาคารสูงสามารถถูกโจมตีโดยเครื่องมือวิญญาณได้อย่างง่ายดายแน่นอนว่าด้วยการป้องกันรอบๆเมืองรุ่งเรือง พระราชวังของจักรพรรดิแห่งใหม่อาจจะสูงกว่านี้มาก หากฮวาดูเฮานำกองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสามกองมาโจมตีอีกครั้งอาจจะไม่สำเร็จจูจืออยู่ในห้องหนึ่งในชั้น3ของอาคารซูเทียนหลานไม่ได้อยู่กับเธอ เขาอยู่ในอาคารอื่น การป้องกันที่นั่นเข้มงวดยิ่งขึ้น เพียงแค่สำรวจเล็กน้อยฮัวหลูเฮาก็เข้าใจว่าทำไมการป้องกันจึงเข้มงวดที่นั่นซูเทียนหลันเห็นได้ชัดว่าไม่มั่นใจว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนนั้นตายไปแล้ว นี่คือสาเหตุที่สถานการณ์เช่นนี้ปรากฏขึ้น ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เขาหวาดระแวงพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดน่ากลัวเกินไป หากไม่มีระดับเดียวกัน มันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะวัดว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน หากพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดต้องการล้างแค้น มันไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะรับมือได้ ซูเทียนหลันต้องอยู่ในความกลัวในช่วง2-3วันที่ผ่านมา จูจือยังคงฉลาดที่สุดมาดูเฮ้าถอนหายใจ เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ตรงหน้า เขาก็คาดเดาคร่าวๆได้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากได้ยินคำพูดของฮวนยูเฮาถังอูถงก็ขยับตัวเล็กน้อย เธอถามว่า เจ้ากำลังพูดว่าการป้องกันอย่างเข้มงวด นี่เป็นอุบายของจูจือด้วยเหรอ การทำเช่นนี้มีประโยชน์อะไร หากการป้องกันของพวกเขาเข้มงวดเกินไป มันจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับเราฮวนยูเฮาส่ายหัวและพูดว่า ถ้าข้าจำไม่ผิดจูจือต้องมีแผนสำรอง นี่ไม่ควรเป็นแผนเดียวสำหรับเธอ คิดเกี่ยวกับมันท้ายที่สุด เราและจักรวรรดิตะวันจันทราต่างก็มีความขัดแย้งกัน เราไม่สามารถควบคุมจูจือได้เช่นกัน ถ้าเจ้าเป็นเธอเจ้าจะทำอย่างไร ถ้าเป็นข้า ข้าจะไม่ทำตามสัญญา แต่ทว่าเธอมีความเกลียดชังอย่างสุดซึ้งกับซูเทียนหลัน เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะไม่เคลื่อนไหว นี่คือเหตุผลที่เธอต้องมีแผนอื่น แผนนี้ควรจะปรากฏออกมาภายในจักรวรรดิตะวันจันทรา ข้าเกรงว่าเธอต้องติดสินบนบางคนไปแล้ว เธอกำลังสร้างบรรยากาศนี้เพื่อปกปิดสิ่งต่างๆ เมื่อซูเทียนหลันตาย เธอสามารถฝังการตายของเขาบนพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสองได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจสอบทฤษฎีนั้น อะไรจะเกิดขึ้น อาณาจักรก็จะไว้ทุกข์ด้วยกัน นอกจากอิทธิพลของเธอในกองทัพแล้ว มันจะง่ายกว่ามากสำหรับเธอในการควบคุมอาณาจักรทั้งหมด สมาชิกราชวงศ์เหล่านั้นไม่สามารถต่อสู้กับเธอได้เลย หลังจากฟังการวิเคราะห์ของฮวนยูเฮาแล้วทางอูถงก็ตกใจ แต่ทว่าในไม่ช้าเธอก็หัวเราะ เธอยังหัวเราะอย่างอ่อนหวาน เจ้าหัวเราะทำไม หมออยู่เฮาตกตะลึง ถังอู่ถงหัวเราะพูดขึ้นว่า ข้าหัวเราะเพราะว่าเธอไม่แพ้ข้า แม้ว่าเธอจะฉลาดมากก็ตาม นี่เป็นเพียงการพิสูจน์ว่าข้าฉลาดขึ้น มีอะไรดีเกี่ยวกับการปกครองทั้งทวีป เธอเป็นอิสระเหมือนเราได้อย่างไร ที่สำคัญที่สุดเจ้าเป็นของข้า เจ้าเป็นของข้าอย่างสมบูรณ์ ข้าจะไม่ให้เธอเลยแม้แต่น้อย หมออยู่เฮาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อเขารู้สึกถึงความรู้สึกของถังอู่ถงแม้ว่าเขาจะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยกับความทะเยอทะยานและไหวพริบของจูจือแต่ก็ยังเป็นที่ยอมรับของเขาท้ายที่สุดเธอจะเป็นผู้เสียสละในสภาพแวดล้อมที่เธออยู่ไปกันเถอะไปช่วยเธอกันเถอะหมออยู่เฮานำถังอู่ถงขณะที่พวกเขาล้อมรวมเข้ากับความว่างเปล่าคราวนี้พวกเขายิงพลังแห่งอวกาศเมื่อพวกเขาปรากฏตัวอีกครั้งพวกเขาก็จะอยู่ในเมืองรุ่งเรืองแล้วในมุมมืดพวกเขาไม่ได้เปิดเผยตัวเองการผสมผสานที่ลงตัวของการเลียนแบบและการควบคุมอวกาศทำให้เกิดทักษะดังกล่าวนอกจากการปรับอุณหภูมิและการควบคุมคลื่นวิญญาณแล้วหมออยู่เฮายังสามารถล้อมรวมกับอากาศได้อย่างน้อยเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณในปัจจุบันหมายความว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปิดเผยพวกเขาช่องว่างถูกเปิดออกอีกครั้งหมออยู่เฮาและถังอู่ถงเข้าไปในอาคารที่จูจืออยู่มันเป็นโรงแรมที่หรูหราและกว้างขวางไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นสมบัติของราชวงศ์ของจักรวรรดิตะวันจันทราตูจืออยู่ในห้องที่ใหญ่ที่สุดบนชั้น3มีสาวใช้มากกว่า10คนอยู่ในห้องตอนนี้เธออยู่กับลูกชายของเธอสุยุนฮานไม่ใช่เจ้าตัวเล็กที่ต้องอุ้มตลอดเวลาอีกต่อไปเขาเติบโตขึ้นอย่างมากและกำลังวิ่งไปรอบๆเขาน่ารักมากและเป็นที่สนใจของทุกคนตูจือกำลังนั่งอยู่บนบอร์ดสูงที่หรูหราและเธอมองดูลูกชายของเธอที่กำลังวิ่งไปรอบๆห้องใบหน้าของเธอมีหน้าตาที่ใจดีใครจะจินตนาการถึงเทพธิดาแห่งสงครามที่อยู่ยงคงกระพันในสภาพนี้ยุนฮานวิ่งช้าลงหน่อยเจ้าเหงื่อออกแล้วมาดื่มน้ำตูจือโบกมือให้ลูกชายของเธอยุนฮานตัวน้อยวิ่งไปด้านข้างของเธอและลืมตากว้างในขณะที่เขามองไปที่แม่ของเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาพูดขึ้นว่าท่านแม่ข้าอยากกิน ตูจือบิดริมฝีปากของเธอและพูดว่าเจ้าเด็กบ้าเจ้าโตแล้วแม่หมดไปนานแล้วยุนฮานตัวน้อยก็เหมือนกับเด็กน้อยคนอื่นๆเขาสนิทกับแม่ของเขามากเขาปีนขึ้นไปบนตูจือและยิ้มตูจือกอดยุนฮานตัวน้อยไว้แน่นในเวลานี้เขาเป็นทุกอย่างในหัวใจของเธอเธอรู้สึกอิ่มเอมใจเมื่อได้กอดเขาเท่านั้นเธอไม่ได้คิดลึกอะไรอีกแล้วในตอนนี้เธอหมกมุ่นอยู่กับความสุขที่เธอแบ่งปันกับลูกชายของเธออย่างสมบูรณ์ ตูจือเสียงนุ่มดังขึ้นในหูของเธอตูจือตัวสั่นยุนฮานตัวน้อยสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของแม่ในทันทีเขาเงยหน้าขึ้นมองแม่ของเขาทันทีมีอะไรเหรอท่านแม่ตูจือตกตะลึงครู่หนึ่งดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงในเวลาเดียวกันชายสองคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอก็ปรากฏตัวขึ้นมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เธอต้องการบอกกับเจ้าตัวน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอว่าคนที่เขาเคยเรียกว่าพ่อกำลังมาที่นี่เธออยากจะกระโดดเข้าไปกอดคนคนนั้นกับเขาด้วยเมื่อเธอคิดจนถึงตรงนี้เธอรู้สึกราวกับว่าหัวใจของเธอถูกน้ำร้อนลวกเธอไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นความเจ็บปวดหรือบรรเทาแม่นยำเพราะว่าวันนั้นดูเหมือนจะไม่มาถึงเธอต้องการมันมากเมื่อทั้งสองคนอยู่ตรงหน้าเธอในตอนนี้หลังจากหยุดครู่หนึ่งจูจือก็จูบลูกชายของเธอเมื่อเสียงนั้นไม่ปรากฏขึ้นอีกเธอกล่าวว่ายุนฮานถ้ามีเรื่องต้องจัดการไปกับป้าก่อนขณะที่เธอพูดเธอโบกมือมีคนรับใช้เข้ามาและพายุนฮานน้อยไปจูจือโบกมือของเธอและคนรับใช้ทั้งหมดของเธอถอยกลับเธอเดินไปที่โต๊ะทำงานก่อนจะนั่งลงเธอพยายามทำตัวเองให้สงบก่อนจะพึมพำว่า อย่าเปิดเผยตัวเอง เมื่อเจ้าเปิดเผยตัวเองเจ้าจะถูกค้นพบ เธออยากเจอเขาจริงๆ แต่ทว่านั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่เธอค่อยๆสงบลง เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจ จากการป้องกันในปัจจุบันนี้ ตอนแรกเธอคิดว่าหัวดูเฮาและถังโอทงจะไม่พบเธอ นี่เป็นเพราะเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทั้งหมดในอาคารนี้ตั้งเป้าหมายไปที่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ปูจือนอนไม่หลับทุกคืนและทำได้เพียงนั่งสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังงานของเธอ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะนานแค่ไหน แต่ทว่าซูเทียนหลานได้ออกคำสั่งให้รอการแก้แค้นที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ในเวลาเดียวกันการค้นหาพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสองก็ทวีความรุนแรงขึ้น ก่อนที่จะพบซูเทียนหลานจะไม่ผ่อนคลาย เขายังคงต้องการที่จะปกครองทางทวีปตอนนี้ ไม่มีใครกลัวความตายมากไปกว่านี้แล้ว เสียงของหัวอยู่เฮาดังขึ้นอีกครั้ง เราจะไม่ปรากฏตัว ข้าได้สำรวจสถานที่นี้อย่างละเอียดอีกด้วย คิดไว้หรือยังว่ามีแผนอะไร เราจะจัดการกับซูเทียนหลานอย่างไร ฟูจือเผยรอยยิ้มอันคมกลืนบนใบหน้าของเธอและกล่าวว่า ตอนแรกข้าคิดว่าเจ้าแอบเข้ามาไม่ได้ แต่เราต้องทำแผนใหม่ การป้องกันที่นี่เข้มงวดเกินไป ไม่มีช่องโหว่ใดๆ กองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิอยู่กับเขา มีบุคคลที่แข็งแกร่งมากมายคอยปกป้องเขา ถ้าเราไม่ทำร้ายพวกเขา ก็ไม่มีทางฆ่าเขาได้ แต่ทว่าการโจมตีก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน นี่คือเหตุผลที่ตอนนี้เราทำได้เพียงรอเท่านั้น เราจะรอให้เขาทำผิดพลาด เจ้าสองคนรอได้นานแค่ไหน เราไม่สามารถรอได้อีกต่อไป ปยูเฮาตอบเลยไม่ลังเล ไม่ใช่ว่าเขาหมดความอดทน มันคือพลังงานในพลังของเขาที่ไม่อดทน ตอนนี้เขาอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจากพลังทางจิตวิญญาณของราชาตาปีศาจทรราชและพลังวิญญาณของหลงเสี่ยวเหยาด้วยความแข็งแกร่งของแกนวิญญาณคู่ของเขา เขาก็รู้สึกหนักใจเล็กน้อยตอนนี้ สิ่งที่เขาต้องการคือเวลาฝึกฝน เพื่อที่เขาจะได้หลอมรวมพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณเข้ากับร่างกายของเขา นี่คือเหตุผลที่เขาต้องรีบจัดการเรื่องต่างๆที่นี่ แต่ทว่าเขาไม่สามารถรอจนกว่าเขาจะฝึกฝนเสร็จก่อนจะกลับมา เขามีความรู้สึกว่าการฝึกฝนแบบปิดนี้จะยาวนานที่สุดของเขาเลยทีเดียว เขาอาจใช้เวลาหลายปี ไม่มีใครรู้สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างมากในช่วงเวลานั้น นี่คือเหตุผลที่เขาต้องรีบจัดการเรื่องต่างๆตรงนี้ก่อนที่จะไปฝึกฝน ฟูจือขมวดคิ้วของเธอและพูดว่า รอไม่ได้งั้นเหรอ ข้าไม่สามารถคิดวิธีที่ดีในตอนนี้ได้ ซูเทียนหลานตอนนี้ระมัดระวังตัวมาก ตอนนี้เขาเชื่อมั่นในกองทหารวิศวกรวิญญาณแห่งจักรพรรดิเช่นเดียวกับผู้ที่แอบซ่อนอยู่รอบตัวเขา เขาได้รับการคุ้มครองโดยพวกเขานอกจากนี้ยังมีรูปแบบเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังมากมายรอบๆพระราชวังทั่วเขาแห่งนี้ เมื่อมีการเคลื่อนไหวใดๆ มันจะเปิดใช้งานทันทีแม้ว่าพวกมันจะยังอ่อนแอกว่าเครื่องมือวิญญาณที่มีการบีบอัดพลังงานสูง ก็ยังมีประสิทธิภาพรับมือในการโจมตีของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดต่อข้าที เราจะแตะต้องตัวเขาได้อย่างไร เมื่อเธอเห็นความสิ้นหวังบนใบหน้าของจูจือหัวดูเฮากล่าวว่าเอาละจูจือ ถ้าข้าจำไม่ผิด เจ้าน่าจะมีส่วนร่วมในการสร้างสถานการณ์เช่นนี้ เหตุผลที่เจ้าทำเช่นนี้ก็เพราะเจ้าต้องการจัดการพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสองคนนั้น ข้าพูดถูกไหม เนื่องจากเป็นกรณีนี้เจ้าต้องมีแผนสำรอง เจ้าควรมีคนที่ใกล้ชิดกับซูเทียนหลัน ข้าจะไม่ล้อเล่นกับเจ้าเช่นกัน ข้าจะให้โอกาสเจ้า ข้าจะสร้างปาฏิหาริย์ให้เจ้า ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะควบคุมจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างไรในอนาคตตราบใดที่เจ้าทำตามสัญญาที่จะไม่ทำสงครามในอีก10 ปีข้างหน้า ข้าก็ยินดี ซูจือไม่ได้ดูประหลาดใจ เธอถอนหายใจและพูดว่าทำไมเจ้าถึงเข้าใจข้าดี รู้ไหมว่ามันไม่ดี ข้าจะมีความคิดเกี่ยวกับเจ้าต่อไป พวกเขาสามารถคงอยู่เป็นความคิดเท่านั้น ถังอู่ถงกล่าวอย่างเย็นชา การแสดงออกของจูจือเปลี่ยนไปและเธอตอบว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดี ข้าสามารถสร้างโอกาสให้เจ้าได้ แต่ไม่รับประกันความปลอดภัยของเจ้า ข้าไม่อยากให้เจ้าตายที่นี่เหมือนกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าหวังว่าเจ้าทั้งคู่จะรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ได้ หมอโยวเฮ่าขัดขืนและพูดว่าไม่ เรารอไม่ไหวแล้ว เราต้องลงมือเดี๋ยวนี้ ส่วนเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วง เรามีทางหนีเป็นของตัวเอง เจ้าเพียงแค่ต้องสร้างโอกาสให้กับเรา จูจือประหลาดใจเธอถามว่า เจ้ามั่นใจมากงั้นเหรอ ข้าสามารถบอกเจ้าได้สองสามอย่างหมอโยวเฮ่ากล่าวอย่างสงบ ก่อนอื่นหลงเสี่ยวเหยาและเย่ซีซุยตายทั้งคู่ เราช่วยพวกเขาหลบหนี แต่พวกเขาตายต่อหน้าเราสำหรับบทภาพวิญญาณบริสุทธิ์ เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกเขา เราสังหารเจ้าหน้าที่อาวุโสเกือบทั้งหมดแล้ว พวกเขาจะไม่เป็นภัยคุกคามอีกต่อไป สำนักงานใหญ่ของพวกเขาอยู่ในป่าปีศาจนอกจากนี้ เรายังทำลายทรัพยากรของพวกเขาด้วยกระสุนระดับ 9 เรายังทำให้ราชาตาปีศาจทรราชตื่นตระหนก อะไรนะ จูจือประหลาดใจ เมื่อเธอยืนขึ้น ตอนนี้เธอตกใจมากดวงตาของเธอเบิกกว้าง